ซึ่งเมื่อเร็วๆนี้ก็มีกลุ่ม บุคคลเผยแพร่ข่าวใส่ร้ายป้ายสีบิดเบือนข้อเท็จจริงที่พยายามเชื่อมโยงชื่อของผมกับเครือข่ายสแกมเมอร์ต่างๆผมขอเรียนว่าผมไม่เคยมีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับกระบวนการหลอกลวงต้มตุ๋นหรือธุรกิจผิดกฎหมาย ใดๆทั้งสิ้นส่วนมิสเตอร์เบนจามินเมาส์เบอร์เกอร์นั้นเนี่ยผมรู้จักเพราะลูกเรียนโรงเรียนเดียวกันซึ่งการที่บุคคลใดจะนำชื่อผมในอดีตเนี่ยไปเชื่อมโยงบุคคลหรือเครือข่ายใดๆในภายหลังหรือมโนทึกทักกุเรื่องในความคิดตัวเองว่าผมเป็นโนมินีหรือเป็นฟันเฟืองสำคัญของกระบวนการสแกมเมอร์ถือเป็นการใส่ร้ายป้ายสีและบิดเบือนข้อเท็จจริงล่าสุดยังได้เหิมเกริมใส่ร้ายข้อมูลเท็จกับภรรยาผมว่าได้รับผลประโยชน์เป็นเงินคริปโตจำนวนหลายล้านเหรียญซึ่งไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดผมก็ไตร่ตรองอยู่นานแล้วก็ตัดสินใจว่าจะลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเพื่อไม่ให้เรื่องส่วนบุคคลของผมเนี่ยกลายเป็นภาระหรือเงื่อนไขที่อาจกระทบต่อความคล่องตัวและ ประสิทธิภาพของ รัฐบาล ตั้งแต่ผมมารับตำแหน่งก็ขอบคุณ สื่อมวลชนทุกท่านที่ให้ความสนใจนะครับ <coughs> มาฟังผมแถลงข้อเท็จจริง ในเรื่องข่าว ใส่ร้ายป้ายสีที่เกิดขึ้นในช่วง อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ สองอาทิตย์ที่ผ่านมา คือถ้าผมไม่มารับตำแหน่งทางการเมืองก็คงไม่เป็นข่าว อะไรนะครับเป็นเรื่องปกติในการทำธุรกิจและลงทุนนะครับ จริงๆวันนี้ผมเพิ่งกลับจากไปประชุม World Bank ไอ เอ็ม เอฟ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ก็ยุ่งทั้งอาทิตย์นะครับเพิ่งกลับมาเมื่อวันอาทิตย์ แล้วก็ วันอังคารก็พยายามขับเคลื่อนผลักดัน เสาหลัก ที่เป็นเป้าหมายห้าด้านของ นโยบายเศรษฐกิจ นะครับเพื่อให้แต่ละอาทิตย์มีความคืบหน้า ของแต่ละนโยบาย เข้าครม.นะครับซึ่งอย่างน้อยเสาหลักอันแรกก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจ และท่องเที่ยวนะครับ ผมควรจะใช้เวลาส่วนใหญ่ในการขับเคลื่อนผลักดัน นโยบายเพราะ รัฐบาลนี้มีเวลาค่อนข้างสั้น นะครับ ผมเองอาทิตย์ที่แล้วก็ประชุมที่ World Bank ไอ เอ็ม เอฟ ตลอดอาทิตย์นะครับทั้งวันก็มีประชุมทั้งทวิภาคีพหุภาคี วันหนึ่งอย่างน้อย สี่ถึงห้า ประชุม นะครับแล้วก็กลับมาเมื่อวันอาทิตย์ก็ เร่งทำเรื่องนโยบายเข้าครม.ไม่ได้มีเวลาดูเรื่องส่วนตัวมากนักนะครับ ก็ถือโอกาสวันนี้ พอเจียดเวลาได้นะครับก็จริงๆอยากมาเล่าเรื่อง World Bank ไอ เอ็ม เอฟ สนุกสนุกมากกว่านะครับแต่ว่า เอาเรื่องที่มันเป็นข่าวอยู่ค่อนข้างเยอะแล้วผมยังไม่มีโอกาสมาชี้แจง ข้อเท็จจริงใดๆนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตชี้แจงข้อเท็จจริงจากข่าว บิดเบือนที่ใส่ร้ายป้ายสีผม ว่าพัวพันกับแก๊งหลอกลวงต้มตุ๋นฟอกเงิน ธุรกิจผิดกฎหมาย นะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยผมขออนุญาต เท้าความ ประวัติและภูมิหลังของ การทำงาน นะครับ ผมเองมีประสบการณ์ในแวดวงการเงินการธนาคารมากว่า สามสิบ ปีนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคนไทยที่ได้รับโอกาส และความไว้วางใจ ให้ดำรงตำแหน่งระดับสูงในสถาบัน การเงินชั้นนำทั้งใน ทั้งของต่างประเทศและเมืองไทยนะครับ ผมเคยเป็นทั้งกรรมการผู้จัดการใหญ่ของ Bank of America ประจำประเทศไทย เป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ ของกลุ่มธนาคารและบริษัทหลักทรัพย์ เจ พี Morgan Chase ประจำประเทศไทยนะครับ เป็นอดีตกรรมการผู้จัดการใหญ่ของธนาคารกรุงไทย จนถึงปี สองห้าห้าเก้า นะครับผมอยู่หนึ่งเทอม สี่ ปี ในช่วงที่อยู่กรุงไทยก็ทำการปฏิรูปธนาคาร ไปพอสมควรนะครับหลังจากเกษียณจากกรุงไทยตอนอายุ ห้าสิบสอง ปีก็ ใครที่เป็นแฟน Facebook ผมก็จะรู้ว่าผมส่วนใหญ่ก็ จะ ชอบเขียนบทความนะครับแชร์บทความเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจและการเงินการธนาคาร มาอย่างต่อเนื่องหลายปี แล้วก็ได้รับเชิญเป็นที่ปรึกษา ให้กับบริษัทที่ปรึกษาระดับโลกนะครับเป็น ที่ปรึกษาแล้วก็เป็นโค้ชให้ธนาคาร ในภูมิภาคหลายธนาคาร นะครับในช่วงที่ผ่านมา ในปี สองห้าหกเจ็ด ผมได้รับเกียรติแต่งตั้งเป็นประธาน คณะที่ปรึกษา ของท่านพิชัยชุนหวชิระ ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นะครับแล้วก็ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ผมมาช่วยงานทางด้านการเมืองนะครับ ถึงแม้ยังไม่มีตำแหน่งทางการเมืองเต็มตัวนะครับ แล้วพอมีการเปลี่ยนแปลง รัฐบาลนะครับในปีนี้ ผมก็ได้รับเกียรติให้เข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ในรัฐบาลปัจจุบันเพื่อทำงานรับใช้ประเทศชาติทั้งทั้งที่ผมเองส่วนตัว ไม่เคยมีความทะเยอทะยานทางการเมือง ใดๆทั้งสิ้น อยากเพียงแค่ใช้ความรู้ประสบการณ์ ทำงานให้เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติเท่าที่จะทำได้นะครับ หลังจากที่ผมเล่าประวัติแล้วนะครับขอเข้าเรื่องนะครับ ส่วนที่สองก็คือข้อเท็จจริงกรณีพาดพิงผมกับเรื่อง ขบวนการสแกมเมอร์ทั้งหลายการฟอกเงินและธุรกิจผิดกฎหมาย ซึ่งเมื่อเร็วๆนี้ก็มีกลุ่ม บุคคล เผยแพร่ข่าวใส่ร้ายป้ายสีบิดเบือนข้อเท็จจริง ที่พยายามเชื่อมโยงชื่อของผมกับเครือข่ายสแกมเมอร์ต่างๆที่ถูกระบุว่าเกี่ยวข้องกับกระบวนการหลอกลวงทั้งหลายแหล่ซึ่งผมขออนุญาตชี้แจงข้อเท็จจริง ดังนี้นะครับ เรื่องแรกข้อกล่าวหาว่าผมมีความเกี่ยวข้องกับกระบวนการหลอกลวงต้มตุ๋นหรือที่เรียกว่าสแกมเมอร์ในกัมพูชา ผมขอเรียนว่าผมไม่เคยมีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ กับกระบวนการหลอกลวงต้มตุ๋นหรือธุรกิจผิดกฎหมาย ใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะในกัมพูชาหรือที่ใด ในโลกนี้เลย มีการพยายามโยง บี ไอ ซี Group และ บี ไอ ซี Bank กัมพูชา ไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการหลอกลวงต้มตุ๋นซึ่งข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร ผมไม่อาจทราบได้ นะครับ เพราะผมไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับ บี ไอ ซี Group และ บี ไอ ซี Bank กัมพูชา คงต้องให้กระบวนการยุติธรรมเข้ามาตรวจสอบหาข้อเท็จจริง ผมเองไม่สนับสนุนธุรกรรมผิดกฎหมายใดๆ และจะไม่ปกป้องใครที่ทำผิดกฎหมายในประเทศไทยทั้งสิ้นนะครับ โดยส่วนตัวที่เคยพบกับผู้บริหารของ บี ไอ ซี Bank ที่เป็นประธานกรรมการของธนาคาร ชื่อมิสเตอร์เลียกยิ้ม หรือบางคนเรียกยิ้มเลียก ผมเข้าใจว่า last name นี่คือยิ้ม นะครับ ชื่อคือเลียก L E A K แต่ผมไม่เคยเคยพบกัน แต่ผมไม่เคยเป็น กรรมการกรรมการบริหารหรือที่ปรึกษาใดๆของ บี ไอ ซี Bank Cambodia ไม่เคยได้รับเงินหรือผลตอบแทนใดๆ การที่เขาเอารูปผมและชื่อไปลงเป็นที่ปรึกษาของกลุ่มธนาคารนั้น ผมไม่เคยทราบมาก่อน แต่พอมีคนบอกเข้าไปดูอีกทีก็ก็ไม่มีแล้วนะครับ เข้าออกไปแล้ว ส่วนมิสเตอร์เบนจามินเมาส์เบอร์เกอร์นั้นเนี่ยผมรู้จักเพราะลูกเรียนโรงเรียนเดียวกันนะครับในเมืองไทย ผมเข้าใจว่าเขาอยู่เมืองไทยมา ยี่สิบ กว่าปีนะครับเพื่อนลูกเขากับลูกผมเนี่ยเรียนโรงเรียนเดียวกัน ชั้นเดียวกันวัยเดียวกัน นะครับ รู้จักกันในฐานะผู้ปกครอง แล้วก็แต่ไม่เคยทราบลึกๆว่าเขามีธุรกิจอะไรอย่างไร หรือมีความสัมพันธ์ทางธุรกิจอย่างไรกับมิสเตอร์เลียกยิ้มที่ถูกพาดพิงในข่าวนะครับ เพราะผมกับคุณคุณเบนจามินเนี่ยเป็นผู้ปกครองนักเรียนวัยเดียวกัน ชั้นเดียวกันโรงเรียนเดียวกัน นะครับ ตั้งแต่เด็กจนตอนนี้เข้ามหาลัยไปทั้งคู่นะครับ เรื่องที่สองข้อกล่าวหาเรื่องการเป็นโนมินีเชื่อมโยงกับ Financier Cyrus ผ่าน Pilgrim Finanza นะครับ จะขอเรียนชี้แจงว่าผมเองเนี่ย เคยเป็นทั้งผู้บริหารของ Finanza Security ในอดีตนะครับ แล้วก็เคยเป็นกรรมการกลุ่ม Financier Cyrus และ Finanza ก็มีความคุ้นเคยกับธุรกิจดี และโดย background ที่ผมอยู่ แวดวงการเงินการธนาคารเนี่ยส่วนหนึ่งในการทำงานผมก็คือทางด้านวาณิชธนกิจ ทางด้านหลักทรัพย์นะครับ ในปี สองห้าหกสี่ นะครับมีกลุ่มผู้ถือหุ้นเดิมนะครับมีความประสงค์ที่จะขายหุ้น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ออกมานะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นโอกาส นะครับ แล้วการเข้าซื้อหุ้น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของผมเนี่ยของที่ไปซื้อหุ้น Financier Cyrus เป็นธุรกรรมที่ทำ ถูกต้องตามกฎหมายและกฎระเบียบของตลาดหลักทรัพย์และกลต.ทุกประการ มีการทำรายงานนะครับเป็นการซื้อกิจการในลักษณะที่เรียกว่า management buyout นะครับหรืออีกนัยหนึ่งก็คือผู้บริหารที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ ในการบริหารของกิจการบริษัทนั้นๆก็คือผมและคุณช่วงชัย ซึ่งเป็น ซี อี โอ ซี อี โอ นะครับ เห็นโอกาสในการซื้อหุ้นที่ราคาเหมาะสม นะครับที่มีผู้ถือหุ้นใหญ่กลุ่มหนึ่งเนี่ย ขายออกมา เรามองเห็นว่ามีโอกาสในการซื้อหุ้นที่ราคาเหมาะสม เพื่อมาสร้างมูลค่าเพิ่มให้บริษัทเติบโตและมีกำไรสูงขึ้น โดยหวังว่าราคาหุ้นจะดีขึ้นในอนาคต นะครับ และมีผู้สนับสนุนทางการเงิน อาทิเช่นธนาคารหรือกองทุน ที่มองเห็นว่าหุ้นที่ซื้อมาราคาไม่แพง และมีโอกาสเติบโตได้ในอนาคตคุ้มกับความเสี่ยง ในการสนับสนุนทางการเงิน ซึ่งธุรกรรมการกู้เงินมาซื้อหุ้นที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นี้เป็นเรื่องปกติ ถ้าธนาคารหรือผู้กู้เข้าใจมูลค่าหุ้นที่นำมาเป็นหลักประกัน โดยเฉพาะหุ้น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ที่ผมซื้อมาเนี่ย ถึงแม้จะเป็น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันมีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ เพราะเป็น controlling stake นะครับ ผมใช้เงินไม่กี่ร้อยล้าน นะครับ สามารถมี control บริษัท หลักทรัพย์ Financial Cyrus ซึ่งมี market share อันดับสองนะครับ มีทีม marketing มีทีม research นะครับ มีแพลตฟอร์มอยู่พร้อม Financial Cyrus ถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในบริษัทหลักทรัพย์ Finanza ซึ่งเป็นวานิชธนกิจชั้นนำของเมืองไทยมากว่า ยี่สิบ ปี นะครับ ซึ่ง หลังจากที่ที่ซื้อมาเนี่ยผมและคุณช่วงชัยเนี่ย ตั้งบริษัทชื่อ Pilgrim Finanza ขึ้น และถือหุ้นร่วมกันในสัดส่วน หกสิบ สี่สิบ ผมถือหุ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ คุณช่วงชัยถือหุ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อมาซื้อหุ้น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ Financial Cyrus นะครับ ซึ่งการซื้อหุ้น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตามกฎกลตก็ต้องทำ mandatory offer ทำ tender นะครับ ในการซื้อหุ้นในครั้งนั้นเนี่ยผมได้รับวงเงินสนับสนุนสองส่วน ส่วนแรกคือส่วนที่ซื้อหุ้น นะครับ และส่วนที่สองนะครับคือส่วนที่ต้องเตรียม ทำคำเสนอซื้อหุ้นที่เหลืออีก อีก เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้ามีคนมันเป็นกฎของตลาดหลักทรัพย์ เวลา acquire หุ้นหรือซื้อหุ้นเกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะ trigger tender offer นะครับก็ต้องมีวงเงิน standby credit มารองรับ วงเงินสองส่วนเนี่ยส่วนหนึ่งที่ซื้อหุ้น ผมได้เงินกู้จากกองทุนชื่อ Capital Asia Investment นะครับ ซึ่ง Capital Asia Investment เนี่ยเป็น บริษัทจัดการกองทุนภายใต้การกำกับดูแลของ เอ็ม เอ เอส ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐบาล สิงคโปร์ และก็ส่วนที่สองเป็น Standby Credit Facility จาก บี ไอ ซี Bank ลาวนะครับซึ่งเป็นธนาคารที่ถือหุ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยกลุ่มธุรกิจชาวลาว ชื่อ Asia Investment and Financial Services Sole Company Limited และอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถือหุ้นโดยบริษัทการไฟฟ้าลาวที่เรียกว่า อี ดี แอล นะครับ สองกลุ่มนี้ถือหุ้นรวมกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน บี ไอ ซี Bank ลาว นะครับ แต่ในที่สุดเนี่ยก็ไม่มีการกู้เงินเพราะว่าไม่มีผู้ถือหุ้นรายอื่นขายออกมานะครับ บี ซี Bank ลาวและ บี ซี Bank Cambodia เนี่ยมีความเกี่ยวพัน กันมาอย่างไรในอดีตเนี่ย ถึงใช้ชื่อคล้ายกันหรือเหมือนกันเนี่ยผมไม่ทราบทราบแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยความเป็นเจ้าของและการบริหารจัดการเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกันเลย นะครับแยกกัน โดยเด็ดขาด นะครับผู้ถือหุ้นใหญ่ของ บี ไอ ซี Bank ลาวเป็นกลุ่มธุรกิจชาวลาวและบริษัทการไฟฟ้าลาวอย่างที่ผมได้เล่าให้ฟัง และเท่าที่หาข้อมูลได้ บี ไอ ซี Bank Cambodia ที่อยู่ในประเทศกัมพูชา มีผู้ถือหุ้นใหญ่คือบริษัทอัปสราโฮลดิ้ง ถือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และมิสเตอร์ เลียกยิ้มอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับอัปสราก็คงมาจากคำว่านางอัปสร นะครับก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นกัมพูชาทั้งหมดที่ถือหุ้น หลังจากผมและคุณช่วงชัยเข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ ในกลุ่มบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียในปี สองห้าหกสี่ นะครับ ผมและคุณช่วงชัยก็ได้ดำเนินการปรับโครงสร้าง การบริหารจัดการของบริษัทโดยจ้างบริษัทที่ปรึกษา McKinsey เป็นที่ปรึกษาเพื่อทำ โครงการที่เรียกว่า Digital Transformation พัฒนาให้เป็นองค์กรดิจิทัล เพื่อที่จะให้การบริการลูกค้าได้ออนไลน์นะครับใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย แต่การปรับปรุงองค์กรเนี่ยก็ไม่ได้เร็วอย่างที่ผมคาดนะครับผ่านไปสามปี จนปลายปีสองห้าหกเจ็ดผมตัดสินใจขายหุ้นทั้งหมด ให้คุณช่วงชัย นะครับหุ้นส่วนเดิมของผม และผมก็ลาออกจากตำแหน่งกรรมการทุกตำแหน่ง ในบริษัท นะครับหลังจากผมขายหุ้นไปเนี่ยก็ จากนั้นก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องใดๆในการถือหุ้นหรือในการบริหารบริษัทฟินันเซียนะครับ ส่วนคุณช่วงชัยจะขายหุ้นให้ใครหรือมีการเพิ่มทุนอีกหรือไม่ผมเองไม่ได้ติดตามข่าว แต่ถ้าดูจากโครงสร้างผู้ถือหุ้นปัจจุบันเนี่ยเข้าใจว่ามีการเพิ่มทุนนะครับทำให้ตัว Pilgrim Finanza ที่ถืออยู่เดิม ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ได้หลุดไปเหลือประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่าที่ผมเช็คข้อมูล จากตลาดหลักทรัพย์ล่าสุดนะครับ ซึ่งการที่บุคคลใดจะนำชื่อผมในอดีตเนี่ยไปเชื่อมโยงบุคคลหรือใครๆใดๆในภายหลังหรือมโนทึกทักกุเรื่อง ในความคิดตัวเองว่าผมเป็น โนมินีหรือเป็นฟันเฟืองสำคัญของกระบวนการสแกมเมอร์ถือเป็นการใส่ร้ายป้ายสีและบิดเบือนข้อเท็จจริง นะครับ กระบวนการใส่ร้ายป้ายสีผมล่าสุดยังได้เหิมเกริมนะครับใส่ร้ายข้อมูลเท็จกับภรรยาผมว่าได้รับผลประโยชน์เป็นเงินคริปโตจำนวนหลายล้านเหรียญ ซึ่งไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดผมขอยืนยันว่า ภรรยาผมไม่เคยบัญชีไม่เคยมีบัญชีคริปโตใดๆทั้งสิ้นทั้งในอดีตและปัจจุบัน ไม่เคยได้รับผลประโยชน์ใดๆที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้เลยนะครับแล้วก็ขอเน้นย้ำว่าตอนที่ผมเข้าไปซื้อหุ้นของ ฟินันเซีย นะครับผมซื้อเพราะผมเข้าใจว่าธุรกิจเป็นยังไง แล้วก็ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช้เงินประมาณไม่เกินเจ็ดร้อยล้าน ได้ control ของบริษัทที่ในอดีตเคยทำเงินได้ไม่ต่ำกว่าสองร้อยล้านบาทต่อปี นะครับคือดูแล้วค่อนข้างคุ้มผมก็จับมือกับช่วงชัยซึ่งเป็น ซี อี โอ นะครับหลังจากนั้นเนี่ย เรา เราลงทุนจ้าง McKinsey ซึ่งเป็นที่ปรึกษาระดับโลกซึ่งปกติจะมีแต่บริษัทใหญ่ๆเนี่ย ถึงจะกล้าจ้างนะครับแต่บังเอิญเนื่องจากผมเนี่ยเคยเป็นที่ปรึกษาของ McKinsey ก็สามารถต่อรอง ในแง่ของเงื่อนไข ได้ดีพอสมควรว่าแทนที่จะต้องจ่ายฟรีแพงเหมือนบริษัทอื่น ผมลิงก์ ค่าที่ปรึกษาเนี่ยเข้ากับ output ก็คือ ถ้ามีประสิทธิภาพเพิ่มหรือมีกำไรเพิ่มเนี่ยค่าฟรีก็จะผูกกับตรงนั้นนะครับซึ่งปกติ ระดับ McKinsey เนี่ยไม่ค่อยมาทำงานให้บริษัทหลักทรัพย์เล็กๆวันนั้นที่เข้าไป ซื้อหรือจะเรียกว่า take over นะครับ หรือ ลักษณะของ แบงค์ที่มาปล่อยกู้เขาจะมองลักษณะการทำธุรกรรมนี้ว่าเป็น management buyout นะครับคำว่า management buyout คือฝ่ายจัดการซึ่งมีความรู้ความสามารถในการบริหารธุรกิจนี้ นะครับ เห็นโอกาส ซื้อหุ้นแต่ไม่มีเงินซื้อหุ้นก็เลยต้องไปขอสนับสนุนทางการเงินจาก กองทุนหรือธนาคาร นะครับ กองทุนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีความเข้าใจเรื่องนี้ดีนะครับเรื่อง management buyout หรือ leverage buyout คำว่า leverage buyout ก็คือ ไปซื้อหุ้นซื้อกิจการโดยใช้หนี้ นะครับหรือ leverage นะครับซึ่งอันนี้ ประชาชนทั่วไปก็อาจจะต้องทำความเข้าใจลึกหน่อยนะครับก็มีผู้ไม่หวังดีที่เอาความซับซ้อนตรงเนี้ย มาตีแล้วก็บิดเบือนเพื่อมาใส่ร้ายป้ายสีผม นะครับ ถ้าถึงวันนี้ถ้า การเปลี่ยนแปลงองค์กรมันไปได้เร็วอย่างที่ผมคาด เศรษฐกิจดีกว่าที่คาดตลาดหุ้นยังบูมอยู่เนี่ย หุ้นตัวนี้ป่านนี้ผมกำไร เยอะนะครับเพราะในอดีตมันเคยทำเงินได้ปีหนึ่งไม่ต่ำกว่าสองร้อยล้านนะครับ แล้วก็ฟินันซ่าเป็น ไอ บี หรือเป็นวานิชธนกิจ ระดับต้นๆของเมืองไทยก็จะมีแค่ภัทรกับฟินันซ่าที่เป็น องค์กรไทยๆที่สามารถสามารถทำดีลใหญ่ๆได้ไม่ว่าจะเป็น ไอ พี โอ ใหญ่ๆ หรือ เอ็ม แอนด์ เอ ดีลใหญ่ๆนะครับ ก็ส่วนที่สามเนี่ยขอ ชี้แจงจุดยืนส่วนตัวและทางการเมือง ผมขอปฏิเสธข้อกล่าวหาใส่ร้ายป้ายสี ทั้งหมดอย่างชัดเจน ว่าไม่เคยมีส่วนเกี่ยวข้องหรือมีผลประโยชน์ร่วมกับกลุ่มบุคคลหรือกระบวนการ ที่เกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์ต่างๆนะครับหรือกระบวนการต้มตุ๋นหลอกลวงธุรกิจผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ประวัติการทำงานผมไม่เคยเฉี่ยวไป แม้แต่นิดเดียวในธุรกิจพวกนั้นนะครับ ผมมีประวัติการทำงานและจรรยาบรรณที่โปร่งใสตรวจสอบได้มาตลอด สามสิบ ปี ในแวดวงการเงินทั้งระดับสากลและในองค์กรต่างชาติและองค์กรรัฐขนาดใหญ่ ของไทย นะครับ โดยเฉพาะใครที่เคยทำงานกับผม เป็นลูกน้องผม เป็นเพื่อนร่วมงานหรือเป็นลูกค้านะครับผมว่าพวกนั้นยืนยันได้ว่าผมทำงานอย่างไรใช้ชีวิตอย่างไร นะครับ ในปัจจุบัน ผมทำงานในตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตข้าราชการกระทรวงการคลังที่มีโอกาสทำงานใกล้ชิดกับผมมากกว่าหนึ่งปีก่อนหน้านี้รวมทั้งในปัจจุบัน จะสามารถยืนยันได้ว่าผมทำงานอย่างไรนะครับ ส่วนต่อไปคือการดำเนินการต่อ next step ของผมนะครับอย่างแรกเลยผมคงต้องสงวนสิทธิ์ในการดำเนินการทางกฎหมายอย่างจริงจังกับผู้ที่บิดเบือนและเผยแพร่ ข้อมูลเท็จที่ทำให้ผม เสียชื่อเสียงนะครับ ผมพร้อมให้ทุกหน่วยงานตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดเนื่องจากไม่มีสิ่งใดต้องปิดบัง นะครับ ผมใช้เบอร์มือถือเบอร์เดียวมาตลอดไม่เคยมีหลายเบอร์ ไม่มีความลับ ใช้เครดิตการ์ดใบเดียวเป็นหลักของ เค ที ซี นะครับบัญชีธนาคารก็ใช้ของกรุงไทย เป็นหลักนะครับไม่ได้โฆษณาแต่ว่าแอปมันใช้ดีจริงนะครับ แล้วก็ ตอน ตอนลงทะเบียนคนละครึ่งก็ลุ้นกัน นะครับว่าจะล่มหรือไม่ล่ม นะครับ ในขอเสริมนิดหนึ่งตอนคนละครึ่งในอดีตเนี่ย capacity ของระบบจะรับได้ ห้าหมื่น transaction ต่อหนึ่งวินาทีในครั้งนี้เราเตรียมเพิ่มเป็นแสน transaction ต่อหนึ่ง วินาทีแต่พอตอนเช้าของวันที่เปิดให้ลงทะเบียนก็เห็นคนมาเข้าคิวออนไลน์อยู่เยอะ กรุงไทยก็สามารถเพิ่มจากแสน transaction เป็น สามแสน transaction ต่อ วินาที ระบบก็เลยไม่ล่มแต่มันอาจจะหน่วง บ้างนะครับ แล้วก็ที่มีคนไปแออัดที่สาขาเยอะเนี่ย มัน เกิดจากที่ว่า โครงการคนละครึ่งขั้นสุดท้ายเนี่ยจบไปเมื่อปีหกห้านะครับจากนั้นเว้นมาสามปีนะครับ ก็ไม่น่าเชื่อว่าผู้ใช้สิทธิ์ในโครงการเดิมเนี่ยมีถึง สี่แสนหกหมื่น ราย ที่เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับเดาว่าคงถูกเจ้าหนี้ตามซะเยอะ นะครับ แล้วก็มีอีก สี่แสนห้าหมื่น รายที่ลืมรหัส นะครับ คน เก้าแสน กว่าคนเนี่ยที่ที่แห่ไปที่กรุงไทย นะครับกรุงไทยมีสาขาถ้าผมจำไม่ผิดตอนนี้เก้าร้อยแปดสิบสาขา หารคร่าวๆก็คือประมาณเก้าร้อยคนต่อสาขาก็เลยแน่นหน่อยแต่ก็ต้องชื่นชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้พนักงานสาขากรุงไทยทุกคนที่ ทุ่มเทนะครับกลับมาเรื่องส่วนตัวของผมต่อนะครับ ผมอย่างที่ผมเรียนผมพร้อมให้ทุกหน่วยงานตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดเนื่องจากไม่มีสิ่งใดต้องปิดบังนะครับ ผมเชื่อมั่นในหลักนิติธรรมและจะยืนหยัดในความจริง เพื่อปกป้องชื่อเสียงส่วนบุคคลและเกียรติของตำแหน่งทางการเมืองที่ได้รับ มอบหมาย นะครับ แล้วก็ ผมขอให้คำยืนยันว่าผมไม่เคยและจะไม่เกี่ยวข้องกับกระบวนการธุรกิจทุจริตฉ้อโกงหรือเครือข่าย อาชญากรรมข้ามชาติใดๆ ชีวิตการทำงานกว่า สามสิบ ปีของผมอยู่บนหลักความสุจริตโปร่งใส และความรับผิดชอบต่อสังคมตลอดมานะครับ แล้วก็ท้ายสุดนะครับไม่ได้อยู่คงไม่ได้อยู่ในสคริปต์ที่แจกให้ นักข่าว นะครับก็ต้องจดเอานิดหนึ่งนะครับ ก็คือตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยผมปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต นะครับ มุ่งมั่นขับเคลื่อนภารกิจด้านเศรษฐกิจและการคลังของประเทศให้เดินหน้าอย่างเต็มกำลัง ภายใต้ข้อจำกัดของเวลา ที่รัฐบาลนี้มีอยู่ค่อนข้างน้อยนะครับและความคาดหวังของประชาชน ที่มีอยู่ สูงมากนะครับ ผมเจอท่านนายกอนุทินทีไรท่านก็จะบอกผมกับท่านเอกนิตินะครับบอก พี่พี่ต้องไปเจอชาวบ้านบ้างต้องลงพื้นที่ เวลาเห็นหน้าชาวบ้านนะครับเราจะรู้สึกมี sense of responsibility มากขึ้นนะครับ เป็นคำพูดที่ผมฟังครั้งแรกที่ผมขนลุกนะครับคือท่านอนุทินเนี่ยพูดออกมาจากใจ ว่าเวลาท่านไปเจอชาวบ้านเนี่ยท่านรู้สึก ท่านต้องมีความรับผิดชอบที่ดูแลประชาชน นะครับ ซึ่งนั่นเป็นสาเหตุที่เราก็พยายามทุ่มเทเวลานะครับช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาไม่มีเวลามาจัดการเรื่องส่วนตัวนะครับ เพราะว่ามันมีหลายเรื่องที่ต้องขับเคลื่อนผลักดัน แต่อย่างไรก็ดีนะครับจากสถานการณ์ที่ผมถูก ใส่ร้ายป้ายสีด้วยข้อมูลเท็จ ผมจำเป็นต้องใช้เวลาและพลัง เยอะในการดำเนินคดีทางกฎหมายกับผู้ไม่หวังดี ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อภารกิจหลักของผมในการขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงการคลังให้บรรลุผล นะครับ ผมก็ไตร่ตรองอยู่นานแล้วก็ตัดสินใจว่าผมจะลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการ กระทรวงการคลังนะครับ เพื่อไม่ให้เรื่องส่วนบุคคลของผมเนี่ยกลายเป็นภาระหรือเงื่อนไขที่อาจกระทบต่อความคล่องตัว และ ประสิทธิภาพของ รัฐบาล การการตัดสินใจครั้งนี้มีเป้าหมายสำคัญ เพื่อยืนหยัด หลักความโปร่งใส และรักษาความเป็นอิสระของรัฐบาล ในการ บริหารประเทศ ให้ปราศจากข้อครหา และไม่เปิดช่องให้ฝ่ายใดนำเรื่องส่วนตัวของผมมาเป็นอุปสรรค ต่อภารกิจของรัฐบาล ผมเชื่อมั่นว่าความโปร่งใสความเป็นมืออาชีพและความมุ่งมั่นของรัฐบาล จะช่วยให้สามารถขับเคลื่อนนโยบายสำคัญเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน ได้อย่างมั่นคงและต่อเนื่องใน เวลาที่จำกัด ผมยังคงยืนยันในความบริสุทธิ์ของ ตนเองและจะดำเนินการทางกฎหมายกับผู้ที่บิดเบือนและเผยแพร่ข้อมูลเท็จ เพื่อปกป้องเกียรติชื่อเสียงและหลัก ความจริง โดยทำทั้งหมดนี้ โดยไม่ให้เกิดความขัดแย้งกับภารกิจของ รัฐบาล แล้วก็ท้ายสุดผมขอขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี ข้าราชการและประชาชนทุกคนที่ให้ความไว้วางใจ และสนับสนุนการทำงานของผมตลอดมา ผมจะยังคงยืนหยัดในหลักนิติธรรม และทำหน้าที่ในฐานะพลเมือง ที่รักและปรารถนาดีต่อประเทศชาติอย่างเต็มกำลังต่อไป ครับ
ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจด้วยนะคะ